เริ่มมาผมก็วิ่งไปเก็บหีบสมบัติรอบๆเกาะเก็บเสร็จแล้วผมก็มารับ quest แรกเป็น quest กำจัดโจรห้าคนตอนแรกผมไม่มีอาวุธครับผมเลยใช้หมัดใส่ไปที่หน้าของโจรแทนพอผมเลเวลห้าผมก็มีเงินพอที่จะไปซื้อดาบผมเลยจัดดาบคาตานะที่โคตรเท่มาแทบหมดตูดเลยครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงเพราะของมันเท่ผมชอบดาบเอามากๆผมเลยลง stat ไปที่ดาบหมดเลยจากนั้นผมก็ใช้ดาบคู่ใจฟาดฟันโจรจนเกือบหมดเกาะผมก็ฟาร์มเรื่อยๆจนมีเลเวลสิบห้าพอครบตามที่กำหนดผมจึงไปเกาะต่อไปพอมาถึงเกาะต่อไปเสร็จผมก็ต้องมารับ quest ต่อไปก็คือกำจัดลิงหกตัวผมปาดคอลิงจนเลเวลสิบเจ็ดผมก็มาอัพเลือดเพราะลิงพวกนี้ตีแรงมากๆแล้วผมก็มาตีลิงต่อจนเลเวลยี่สิบสองพอผมเลเวลยี่สิบสองแล้วเนี่ยผมก็อยากจะลองไปตีกอริลลาดู quest ที่ผมรับมาคือการกำจัดกอริลลาแปดตัวกอริลลาโหดกว่าลิงถึงสองเท่าเพราะมันทั้งอืดและตีแรงมากๆผมทำได้แต่ตีและถอยไปเรื่อยๆจนผมมีเลเวลครบสามสิบผมก็พร้อมที่จะไปเกาะถัดไปพอมาถึงเนี่ยผมก็มารับ quest ทันที quest คือให้ผมกำจัดโจรสลัดแปดคนโจรสลัดพวกนี้โหดกว่าลิงถึงสามเท่าเพราะมันทั้งอืดและตีแรงกว่ากอริลลาทำให้การฟาร์มของผมค่อนข้างลำบากผมจึงคิดที่จะไปซื้อผลปีศาจที่เกาะลิงมาช่วยให้การฟาร์มสบายยิ่งขึ้นแต่ดูเหมือนว่าดวงจะไม่ค่อยเข้าข้างผมสักเท่าไหร่ผมทำใจอยู่นานตอนจะกดซื้อพอผมกดซื้อผมก็ได้ผลปีศาจสุดห่วยแตกมามันคือผลสปริงเป็นผลที่ไม่ดีเท่าไหร่นักแต่ผมไม่มีทางเลือกผมต้องทำใจใช้ผลปีศาจนี่ไปก่อนจากนั้นผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมแต่พอได้ผลปีศาจมาก็ช่วยทำให้ผมฟาร์มเร็วขึ้นนิดหน่อยแล้วผมก็ใช้รูปแบบเดิมซ้ำๆในการกำจัดโจรสลัดจนกระทั่งผมมีเลเวลสี่สิบผมต้องไปฟาร์มจุดใหม่พวกนี้ผมแทบจะโดนตีไม่ได้เลยเพราะมันโหดมากกว่าโจรสลัดเขาตีผมไม่ถึงสี่ครั้งผมก็จะตายแต่ quest ดันให้ผมมากำจัดเขาครั้งละสิบคนการกำจัดพวกนี้ผมใช้ได้แต่ skill ระยะไกลเพราะถ้าผมเข้าใกล้เนี่ยผมไม่รอดแน่นอนครับพอผมเริ่มจะเหนื่อยมากแล้วผมจึงใส่โค้ดที่ช่วยทำให้ อี เอ็กซ์ พี ที่ผมจะได้รับคูณสองหรือ อี เอ็กซ์ พี สองเท่าพอใส่เสร็จผมก็แทบจะอาละวาดไปทั่วเลเวลตามกำหนดต่อไปคือเลเวลหกสิบผมก็รีบฟาร์มอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะไปเกาะถัดไปไม่นานก็ถึงเลเวลตามที่กำหนดผมได้วิ่งไปซื้อเรือฟรีแล้วจึงไปเกาะถัดไปครับก่อนจะไปผมก็มาแวะสุ่มผลนิดหน่อยแล้วก็ตามที่ทุกคนน่าจะหวังเกลือครับได้เป็นผลได้มาทำไงได้ผมทำได้แต่หวังว่ามันจะดีกว่าผลสปริงทำใจกินเสร็จผมก็มารับเรือฟรีไปเกาะถัดไปมาถึงเสร็จก็มารับ quest ใหม่จัดการโจรทะเลทรายแปดคนผมบอกได้เลยว่าผลได้แทบไม่มีประโยชน์เลยเพราะผมใช้ได้แค่